สวัสดีครับจากเต็นท์ oatarthomecar นะครับผมอ่าวันนี้ทาง oatarthomecar เรานะครับก็จะมาแนะนำในส่วนของตัวรถสวยนะครับรถบ้านนะครับแท้ๆคุณภาพเกรด A ให้อีกหนึ่งคันนะครับนั่นก็คือเจ้า Nissan Juke นะครับคันนี้นั่นเองตัวนี้นี่เจ้า Nissan Juke คันนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบสี่ ครับผมอ่าเป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรนะครับเป็นตัว V นะครับตัวนี้เป็นตัวรุ่นท็อปนะครับราคาเนี่ยอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทครับผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อยสิบหก บาทเท่านั้นลูกค้าท่านใดนะครับที่มีประวัติเครดิตดีนะครับหรือไม่มีประวัติเครดิตก็ตามนะครับยื่นเอกสารผ่านเนี่ยก็สามารถออกรถได้เลยอ่าเดี๋ยววันนี้นะครับทางโอ๊ตอาร์ตเราก็จะพาไปดูในส่วนของตัวเจ้าโฉมนะครับของเจ้า Juke คันนี้กันว่าครับว่ามีรูปทรงนะครับมีเอกลักษณ์หรือมีในส่วนของตัวออปชันอะไรบ้างนะครับดูในส่วนของตัวด้านท้ายนะครับในส่วนของตัวเจ้า Juke คันนี้เนี่ยถูกออกแบบมานะครับให้เป็นแบบรูปทรงแบบแฮชแบ็กนะครับเป็นแนวแบบห้าประตูนะครับในส่วนของตัวชุด ไฟท้ายนะครับเห็นไหมครับไฟท้ายตัวนี้นะครับก็ถูกออกแบบมานะครับให้เป็นรูปทรงแบบมุมแมลงนะครับอ่าในส่วนของตัวชุดกันชนด้านล่างเห็นไหมครับก็จะมีระบบเสริมความปลอดภัยนะครับก็จะมีในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์กะระยะถอยนะครับติดตั้งเพิ่มมาให้พร้อมกับตัวในเรื่องของตัวกล้องมองหลัง นะครับอ่าส่วนในเรื่องของตัว นะครับด้านท้ายเห็นไหมครับพอเปิดมาปุ๊บ มองเข้าไปข้างในอ่า ดูกว้างนะครับดูกว้างเลยนะครับแล้วที่ที่สำคัญด้านหลังยังมีพื้นที่วางของสัมภาระอีกนะครับอ่า ถือว่าค่อนข้างจะกว้างเลยทีเดียวต่อมานะครับเปิดฝาออกมาเห็นไหมครับจะมีช่องเก็บนะครับของอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดแม่แรงนะครับ หรือในเรื่องของตัวเครื่องมือนะครับถือว่ากว้างเลยทีเดียวนะครับอ่า ต่อมาครับผม ดูในส่วนของตัวด้านข้างนะครับล้อนะครับตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็กอลลอยขนาดขอบสิบเจ็ดนิ้วนะครับเดิมๆนะครับมาให้จากโรงงาน นะครับมือเปิดปิดประตูนะครับในส่วนตัวด้านท้ายนะครับหรือด้านหลังนะครับก็จะตัวนี้ออกถูกออกแบบดีไซน์มาให้นะครับหลบเก็บนะครับที่บริเวณตรง อขอบด้านบนของตัวชุดกระจกนะครับเห็นไหมฮะอ่าต่อมาครับมือเปิดปิดประตูด้านหน้านะครับตัวนี้ถูกออกแบบมาให้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผมอ่าทั้งสองข้างหน้าและ ข้างหน้าซ้ายและหน้าขวานะครับกระจกมองข้างนะครับตัวนี้นะครับถูกออกแบบให้เป็นสีเดียวกับตัวรถและที่สำคัญนะครับยังสามารถปรับพับด้วยระบบไฟฟ้าได้ด้วยนะครับต่อมาครับในส่วนของตัวด้านหน้าครับผมในส่วนของตัวด้านหน้านะครับเจ้าตัวจุกตัวนี้นะครับก็จะได้รับแรงบันดาลใจนะครับ มาจากเจ้าตัวนิสสันนะครับเอ่อ สามร้อยเจ็ดสิบ แซด นะครับตัวนี้นะครับในในส่วนของตัวชุดโคมไฟหน้าตัวบนเห็นไหมครับ ถ้ามองดีๆเนี่ยจะเหมือนในส่วนของตัวไฟในส่วนของตัวเจ้า สามเจ็ดศูนย์ แซด เลยนะครับอ่าแต่ตัวนี้เนี่ยก็เขามีการผสมผสานนะครับออกแบบมานะครับอย่างลงตัวนะครับตัวนี้ก็จะแยกชุดไฟออกมานะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ดูก่อนเนาะในส่วนของตัวชุดไฟบนนะครับด้านบนตัวนี้ก็จะแยกระหว่างเป็นตัวชุดไฟหรี่นะครับกับตัวชุดไฟเลี้ยวนะครับและที่สำคัญเถิบลงมานะครับตรงกลางนะครับตัวไฟตรงกลางตรงนี้นะครับก็จะแยกไประหว่างตัวชุดไฟหน้าแล้วก็ไฟสูงนะครับตัวโคมไฟตัวนี้ก็จะเป็นใช้เป็นแบบหลอดไฟแบบซีนอนนะครับเถิบลงมานะครับด้านล่างสุดนะครับก็จะเป็นชุดไฟตัดหมอกเห็นไหมครับอ่าดูแล้วเนี่ยรูปทรงสวยเลยทีเดียวนะครับผมอ่าต่อมาเราไปดูในส่วนของตัวภายในห้องเครื่องยนต์กันนะครับตามผมมาเลยอ่าภายในห้องเครื่องยนต์นะครับตัวนี้เห็นไหมครับค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรนะครับขอย้ำอ่าหรือเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย นั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยสามารถเรียกแรงม้าได้สูงสุดถึงหนึ่งร้อยสิบหกแรงม้านะครับที่ห้าที่ความเร็ว ห้าพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับอ่าและที่สำคัญรถคันนี้นะครับผมอ่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุไม่เคยโดนชนมานะครับถามว่ารู้ได้ไงเหมือนเดิมครับดูในส่วนของตัวไม่ว่าจะเป็นน็อตยึดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นน็อตยึดเบ้าโช้คน็อตยึดในส่วนของตัวชุดแก้มนะครับน็อตยึดในส่วนของตัวชุดฝากระโปรงหรือน็อตยึดในส่วนของตัวชุดกระจังหรือคานหน้านะครับไม่มีรอยขันแต่อย่างใดนะครับอ่าเห็นไหมครับทางผมการันตีให้เลยออกรถกับผมนะครับผมรับประกันกล่องเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีเต็มนะครับแล้วก็ยังมีบริการฟรีฉุกเฉินให้หนึ่งปีหรือหนึ่งปีด้วยแล้วก็ที่สำคัญยังมีในส่วนของตัวฟรีนะครับไม่ว่าจะเป็นของแถมต่างๆรวมไปถึงในเรื่องของเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็เติมน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับให้เต็มถังนะครับอ่ะต่อมาเราไปดูในส่วนของตัวภายในห้องผู้โดยสารกันนะครับในส่วนของตัวภายในห้องผู้โดยสารนะครับตัวนี้ถูกออกแบบมาก็ถือว่ากว้างเลยทีเดียวนะครับในส่วนของตัวเจ้าจุ๊กตัวนี้นะครับภายในของตัวเจ้าจุ๊กตัวนี้นะครับถูกออกแบบมานะครับให้เป็นภายในนะครับโทนสีดำตัดกับในส่วนของตัวชุดลายคอนโซลนะครับแนวสปอร์ตสีแดงเห็นไหมครับอ่าเบาะนะครับตัวนี้เป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังสีดำนะครับลงตะเข็บด้ายแดงและที่สำคัญนะครับของแท้จุ๊กนะครับจะต้องมีตัวชุดโลโก้จุ๊กนะครับติดมาบนในส่วนของตัวชุดเบาะหนังนะครับอ่าทั้งซ้ายและขวาเห็นไหมครับอ่า ในส่วนของตัวออปชันเรามีอะไรบ้างเราไปดูกันนะครับออปชันของตัวเจ้า Juke คันนี้นะครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับ ระบบนะครับ ระบบสตาร์ทก็จะเป็นปุ่ม push start แล้ว นะครับ เป็นปุ่ม push start แล้วนะครับ ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้เป็นแบบพวงมาลัยแบบ multifunction ครับ มีปุ่มเพิ่มเสียงนะครับ ลดเสียงนะครับ บนพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของตัวระบบเชื่อมต่อนะครับ นะครับ ระบบสมาร์ทโฟนนะครับ ไม่ว่าจะเช่นเป็นเชื่อมต่อระบบมือถือนะครับ สามารถรับสายวางสายผ่านบนพวงมาลัยได้นะครับ และที่สำคัญครับผม อ่า ต่อมานะครับ เครื่องเล่นนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเล่นนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องเล่นนะครับ รองรับระบบ ยู เอส บี นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ รวมไปถึงในส่วนของตัว เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ และที่สำคัญยังรองรับในส่วนตัว เอส ดี card ที่สำคัญตัวนี้เป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด เจ็ด นิ้วครับผม อ่า นะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ระบบแอร์นะครับ ตัวนี้เป็นระบบดิจิตอลครับ อ่า เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ อ่า แบบ ซี วี ที นะครับ แล้วก็ชุดรูปทรงภายในเห็นไหมครับ ภายในคอนโซลนะครับ ถูกออกแบบมาดีไซน์ค่อนข้างจะสวยเลยทีเดียวนะครับ ตกแต่งกับในส่วนของตัวชุดลายคอนโซลสปอร์ตสีแดงนะครับ ตัดและกลมกลืนกันมากนะครับ อ่า นะครับ ดูแล้วสวยมากๆ และที่สำคัญรถคันนี้วิ่งน้อยครับ วิ่งเพียงแค่ เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะครับ อ่า ผมให้ดูเลย เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้น เห็นไหมครับ เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้น อ่า ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ มองหารถประเภทนี้อยู่นะครับ อย่าลืมนะครับ แวะมาดูได้ที่เต็นท์โอ๊ตอาร์ตของเรานะครับ ที่แรกและที่เดียวที่เน้นรถคุณภาพแบบบ้านๆนะครับ ให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้ออย่างสบายใจนะครับผม อ่า ก็วันนี้ผมขออนุญาตจบการรีวิวคลิปเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ